คู่คู่ต่อไปคู่ไหนนะพ่อ
ดู คู่ต่อไปก็ เพชรจำพรกับเพชรสังวาน
คู่นี้ฝ่ายแดง ฝ่ายแดง ใครอะไรนะชื่ออะไรเพชรเพชรหนองหาน
เพชรหนองหานทองประสิทธิ์ครับ
ฝ่ายน้ำเงิน
นนทชัยเล็ก
นนทชัยเล็ก
ครับผม นี่ก็
กองเชียร์ของ Nontachai เล็กขอเสียงหน่อย ที่ไหนเนี่ย
เมื่อไหร่นี่บัญจของ กองเชียร์ของเพชรหนองหานขอเสียงหน่อย นั่นก็มาไก่เนาะ
พอกันเลย
ดอนเชียงบาทคุณ
มาเยือนเจ้าถิ่น
มาหกคนคนนะเบิ่ง
มาเยือนเจ้าถิ่น
นักมวยฮะ
รถคันหนึ่งมาหกคน
ไม่เอาคน
นักมวยหา
อ่า
อ้าว
ไม่ใช่ประสิทธิ์ผู้เดียว
ลุงประสิทธิ์ผู้ขับรถผู้เดียวว่าเป็นนักมวย
ไม่ใช่ขอดลงมาทีหลังเนี่ยไม่ใช่ขอด
ก็
มาทีหลัง
อย่าลืมดันแทงเด้อ ห้ามเด้อศอก
ท่านผู้ใหญ่สุรมีชัยคำสง หลีพัดลมหน่อยครับหลีพัดลมหน่อย
ทุกตัวปิดเลยพัดลมครับ
เริ่มจะหนาวแล้ว
แอร์สองตัวจะปิดด้วยเลย
สามยกนะสามยกเนาะ
สามยกครับ
อ่าสามยกครับทราบ วันนี้เป็นให้ใหญ่หน่อย โอ้ยเราได้ไงเทียนในลุงสิ
สามยกยังนะ
เอาวันเอาวันเอาวัน
เอาละไม่แน่นะ
ปานิเพชรมาแล้วคนเดียว เรียนแบบนี้หน่อยปานิเพชรมาถึงแล้ว ยกที่หนึ่งก็ใส่ไปเลยครับมวย มวยสามยก มา มีศอก ไปเลย สนุกละสนุกละวันนี้ เอา อี อี
โอ้โหดูของด้วยนั่นเพชรหนองหานขวางไว้ตีได้ไหม จาน
โอ้โห ผมว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่มีการจัดมวยที่หนองน้ำคำ
ครับสองครับ
ครั้งที่สองแล้วใช่ไหม
สิบยี่สิบปีมาแล้ว
โอ้โห โอ้ โอ้ยี่สิบปีที่แล้ว เออแล้วก็ผมไปได้มองด้วยกัน
พูดแล้ว
เราเคยจัดครั้งหนึ่ง
ครับ
ตั้งแต่สมัยอาจารย์นิเวศเป็นบ่าว
ก็น้อยไปเลย
น้อย
จน ยาวมาจนถึงอาจารย์นิเวศในฉายาที่ว่านี่แหละ
เออ เด็ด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 เพชรพันพรมาพันห้า
แต่ก่อนนี่ท่านอาจารย์นิเวศมังพโนยังไม่มีฉายา
สายาอย่าง
นานจนอาจารย์นิเวศมีฉายาปัจจุบัน
เอาสายาอย่างไร
อาจารย์นิเวศเคยเสียตัวแล้ว
เดินเข้าไปเตะ อย่ากลัวเขาดิ เดินเข้าไปเตะ อย่ากลัวเขาดิ
โอ้ ขายหน้าขายตาแล้วล่ะ
เดินเดินเข้าไปเตะ นั่นนะก่อน
มันก็บ่คือกันกับอายุยุดนี่บ่ ก็สิบ่ซ้ำกันกับอาจารย์ยุดยุดบ่
นี่นะ
ก่อน เดินเดินแล้วเตะ
ทีนี้ออกครับ เป็นหน้าที่ของเพชรหนองหานฝ่ายแดงกับ Nontachai เล็กสอเพชรปิยะ ไปตรงนั้นครับ เดินทางมาถึงยกสองเสียไปโดยครับ
เต เต้เต้ สอนไอ้ในแม่เต้เต้ตัวก็ได้
คู่นี้นี่
บอกไอ้มา เรื่อง
ไม่เสียเปรียบครับ โอ้ แลกกันแลกกัน สู้กัน โอ้แต่ตอนนี้สมบูรณ์แบบมาก เฮ้ย หยุดไม่ได้หลวมไม่ได้ เข่าใครเข่าใคร ศอกใครมาแล้วของคมของคม โอ้เพชรหนองหานมีของแหลมแหลมด้วย
แข่งสนามมาแล้วบ่ล่ะ
โอ้โห ของ Nontachai เพชรหนองหานไม่สน โอ้ อนาคตมวยเงินแสน เฮ้ย เฮ้ย ยกสองเท่านั้นอย่าเพิ่งสลบอย่าเพิ่งสลบ ไม่มีอะไรแน่นอน หมัดเท้าของมวยไทย ว่าอีกินหมัดด้วย เฮ้ยหนองหานเพชรหนองหานมีศอกด้วย แม่คู่นี้ เฮ้ย เข่า เข่าของนน หมัดของเพชรหนองหานโอ้
ผมจักแล้ว
โอ
ผมจักแล้วเป็นหยังเพชรหนองหานที่ฟันตะสอก
้
ไปยัง ปุ่นที่เลี้ยงสั่งญี่ปุ่น
ใช่ป่ะ
กระดูกเหล็ก
โอ
กระดูกเห้ล็กหนีบนแพ เออสั่งฟันศอกฟันศอกมาเลย ให้มาต่อได้หน่อย ดูหน้าเขาหนึ่ง ฟัน อะไรแบบ
ยกเดียวยกสุดท้าย
กระดูกเหล็กหนีบนแพตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว ไฟล่าสุด
ครับผม